สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์และเพื่อนๆชาว Hirun Amulet ทุกท่าน สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอ พระ ชุดกุเจดีย์เล็กนะครับ วัดบางขุนพรหมนะครับ หรือวัดใหม่อมตรสนะครับ วัดบางขุนพรหมของเรานี่เองนะครับ กุเจดีย์เล็กนะครับ กุเจดีย์เล็กเนี่ยอยู่รอบองค์ กุ เอ่ออยู่รอบองค์เจดีย์ใหญ่นะครับอยู่รอบองค์เจดีย์ใหญ่นะครับ ก็แต่กุประมาณนะครับ สองพันห้าร้อยหก นะครับ แต่กุประมาณ สองพันห้าร้อยหก นะครับ ก็ มีด้วยกันหลายพิมพ์ครับ พิมพ์ไสยาสน์ พิมพ์ฐานคู่ฐานแต้มก็เหมือนพระสมเด็จบางขุนพรหมทั่วไปนะครับ แต่ว่าจะมีพิมพ์ที่แปลกๆ เช่นพิมพ์ปาง ประธานพร พิมพ์เจดีย์แหวกม่าน อะไรพวกนี้นะครับ พิมพ์ไสยาสน์นะครับ ก็ ที่เห็นเห็นกันนะครับ ก็จะมีพิมพ์ไสยาสน์นะครับ พิมพ์ไสยาสน์เนี่ยจะแยกของผมเนี่ยจะมีพิมพ์ใหญ่นะครับ ที่ผมเห็นมีพิมพ์ใหญ่และพิมพ์ไสยาสน์เล็กนะครับ ก็มี ปางประทับยืนนะครับ พิมพ์ฐานคู่ นะครับ แล้วพิมพ์ เจดีย์แหวกม่านนะครับอ่าก็เดี๋ยวผมจะนำเสนอในคลิปต่อไปนะครับ องค์นี้นะครับพิมพ์พิมพ์ไสยาสน์ผมต้องบอกว่าเป็นพิมพ์ใหญ่แล้วกัน พิมพ์ไสยาสน์พิมพ์ใหญ่นะครับ เพราะว่า ลักษณะแบบนี้นะ แต่ว่าอีกองค์หนึ่งผมจะเป็นพิมพ์ไสยาสน์แบบนี้ นะครับ ก็คืออาจจะ เรียกว่าพิมพ์ไสยาสน์พิมพ์เล็กแล้วกันนะครับอ่ะวันนี้ผมจะนำเสนอในพิมพ์ไสยาสน์พิมพ์ใหญ่นะครับ ก็พุทธลักษณะนะครับ ก็จะเป็น ปาง ปางนอนนั่นเองนะครับ ปางไสยาสน์นะครับ เป็นพระพุทธเจ้านอนนะครับอ่า มือขวานะครับ มือขวานะครับพระหัตถ์ท่านจะ รองศีรษะนะครับ หรือพระเกศข้างบนนะครับอ่ารองศีรษะไว้นะครับ นะครับเนี่ยมือขวานะครับลอง มือขวาแล้วมือก็มีความสวยนะครับคมชัดนะครับ มีเส้นเส้นแตกบางๆด้วยนะครับเนี่ย แล้วก็มีหมอนนะครับอ่าหมอนอิงนะครับนี่มีความนูนคมชัดนะครับ นอนหันด้านขวานะครับ แขนซ้ายก็วางเรียบไปอ่อนช้อยนะครับมีความสวยงามนะครับไล่ระดับนะครับ แขนซ้ายนะครับ นอนเหยียดขายาวนะครับ พระพุทธรูปพระพุทธเจ้านะครับปลายเท้านะครับ ซ้ายขวาขวาจะสั้นกว่าซ้ายนะครับ ท่านก็ศึกษา เรื่อง แบบพิมพ์ทรงกันอีกทีนะครับ นะครับ กายภาพรวมๆนะครับก็อยู่ในซุ้มกี่ชั้นเนี่ย นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ชั้นเลยนะ สี่ชั้นนะครับอันนี้มีฐานเอ่อ มีเส้นรองฐานสามเส้นนะครับคมชัดมากนะครับเส้นเรียวเล็กคมนะครับ เนี่ย ก็อยู่ในกรอบนี้ครับ มีกรอบสี่เหลี่ยม ตรงนี้ก็น่าจะมีสามเส้นนะแต่ว่าก็มีการสึกกร่อนหลุดออกไปนะครับก็ยังเหลือเส้นนี้ให้เห็นคมชัดลางๆครับ หนึ่ง สอง สามเส้นนี้น่าจะเส้นนอกเส้นที่สามนะครับ หนึ่ง สอง สามเห็นไหมครับสามเส้นสามเส้นสามเส้น ข้างล่างมีสามเส้นนี้นะครับ ก็ ดูเอาครับเพราะว่า พระมีการเอ่อเขาเรียกอะไรบอบช้ำนะครับหลุดล่อน ก่อนไปตามเวลานะครับเพราะว่าพระอยู่ในกุนะครับตั้งแต่ ตามประวัตินะครับก็ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด นะครับ สมเด็จพระจารย์โตก็ได้ฝากกุไว้เหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นพระ เหลือจากกุเจดีย์ใหญ่แล้วนะครับก็เลยมาใส่ไว้กุเจดีย์เล็กต่อนะครับ อ่า นะครับ ก็เป็นการสันนิษฐานนะครับ สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด สองพันสี่ร้อยสิบสอง สิบสาม ประมาณนี้นะครับก็ฝากกูไว้ แล้วก็ได้แต่กู สองพันห้าร้อยหก นะครับ อ่า สมัยนั้นก็ไม่กี่บาทนะครับก็ออกมาก็มีการปั๊มตาวัด นะครับ ตาก็ซึมลงไปแล้วนะครับเนี่ยเงาเงานี่เป็นคราบแคนไซต์ขึ้นปกคลุมแล้วจมลงไปในเนื้อแล้วนะครับเนี่ยแคนไซต์ขึ้นแล้วนะครับ อ่ะ พระมีความหนึกนุ่มแก่งนะครับเนื้อก็ สไตล์ของพระ วังพรมนะครับเนื้อแก่งแข็งมากนะครับ แข็งน้ำหนักเบานะครับเนื้อละเอียดนะครับ เนื้อละเอียด ดำๆนี่ก็เป็นคราบ คราบขี้กุนะครับที่ติดขึ้นมานะครับแต่คราบ แดงๆน้ำตาลพวกนี้คราบน้ำมันตังอิ้วที่ติดจับองค์พระแน่นเลยนะครับเนี่ย ล้างไม่ออกนะครับไอตัวสีน้ำตาลเนี่ยเพราะผมเคยให้ดูในพิมพ์เกศชโยแล้วนะครับ จะล้างไม่ออกเลยขัดไม่ออกนะครับติดแน่นอันนั้นกุใหญ่นะครับกุเก่าบางขุนพรหม อ่ะ นะครับ ก็พุทธศิลป์นะครับเนี่ย สวยงามนะครับเส้นสาย คมชัด นะครับ ลำคอนะครับใบหน้าตาหูจมูกปากครบ เส้นซุ้มนะครับมีรอยก็ผุกร่อนไปบ้างนะครับ ด้านข้างก็มีร่องรอยขอบตัดนะครับร่องรอยการตัดนะครับ ขีบนะ ดูพระนะครับต้องดู อย่างที่ยุคนี้ครับต้อง กล้องพันเอ็กซ์นะครับร่องรอยการตัด อย่างนี้เราอาจจะเห็นแค่กายภาพภายนอกนะครับหรือดูตำหนิพิมพ์ทรงได้นะครับ เราก็จะดูได้แค่นี้นะครับ แต่ถามว่าถ้าคนดูบ่อยๆก็ชำนาญนะครับ เห็นตาเปล่าก็พระแท้ก็แท้ที่ตาเปล่าเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับ มันก็เรื่องจริงครับพระแท้ก็แท้ตาเปล่า พอพระผิดพิมพ์ผิดแบบผิดเนื้อมันก็เกแล้วครับก็ไม่ต้องไปหยิบนะครับเนี่ย ดูธรรมชาติอย่างเงี้ยครับเนี่ย ก่อนที่เราจะลงไปที่เนื้อหานะครับเนี่ย เห็นครับ เม็ดมวลสาร เนื้อต่างๆรอยยุบย่นแยกนะครับหดเหี่ยวแห้ง ขององค์พระนะครับหดเหี่ยวแห้ง นะครับรอยหนอนด้นรอยปูไต่อะไรก็ว่าไปนะครับรอยปาด นะครับรอยตัด ความบอบช้ำนะครับต่างๆเนี่ย กายภาพนะครับเนี่ยแบบธรรมชาติเราดูลักษณะเนี่ยคราบผิวคราบหมึก เนี่ยคราบปั๊มตายางอย่างนี้ครับ ก็ จะบอกแต่กุสองห้าศูนย์หกก็ โอ้เกือบหกสิบปีแล้วนะครับ ก็ถือว่าจมมวยเยอะแล้วเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูในภาพขยายพันเอ็กซ์นะครับ ท่านจะมองว่า สวยซึ้งขนาดไหนครับบางทีเรามองอย่างนี้ยังยังไม่ซึ้งนะครับ เรายังไม่เห็นความงามในองค์พระจริงๆนะครับ เรายังมองไม่เห็นความงามในองค์พระจริงๆนะครับมันต้องดูเนื้อหานะครับ ดูเนื้อหาจริงๆนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับสมัยนี้การปลอมพระเรื่องพิมพ์เรื่องตำหนินี่ไม่ต้องไปพูดถึงเลยครับ เทคโนโลยีสามารถถอดพิมพ์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ สิ่งที่ปลอมไม่ได้คืออายุนะครับ อ่าอายุกับ ธรรมชาตินะครับ ไม่ว่าจะพิมพ์แบบไหนเขาก็ทำพิมพ์แบบนั้นคุณใส่เม็ดมวลสารอะไรเขาก็ใส่เม็ดมวลสารแบบนั้นนะครับ แต่สิ่งที่ปลอมไม่ได้คืออายุนะครับกายภาพอายุอ่านะครับธรรมชาติ นะครับคุณจะไปอบเหี่ยวอบแห้งยังไงไปคลุกขี้ดินมายังไงมันก็ไม่เหมือนอยู่ดีมันก็ยังใหม่อยู่ดีนะครับ คุณจะย้อนกลับไปหนึ่งร้อยห้าสิบปีเป็นไปไม่ได้นะครับ เนี่ยคราบพวกนี้นะครับเนี่ยติดแน่นนะครับเนี่ยสีน้ำตาลเนี่ย เป็นก้อนจับเลยครับ อันนี้ยังถือว่าติดผิวขึ้นมานะครับเป็นคราบเอ่อที่มาจากกุนะครับท่านเห็นติดอย่างนี้นะ ก็แสดงว่า มาจากกุเจดีย์เล็กนะครับคราบขี้กุแบบนี้นะอ่านะครับ อ่าเดี๋ยวติดตามกันในภาพขยายพันเอกนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับใช่ก็กดแชร์ Hirun Amulet กดติดตามครับสวัสดีครับ ครับก็มาต่อกันที่ภาพขยายพันเอ็กนะครับ เราจะมาดูเนื้อหานะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะมีในเรื่องของคราบกุ เห็นไหมครับ สังเกตคราบกุดีๆนะครับ ก็จะมีคราบเขม่าเนี่ยขี้ดินนะครับเหมือนเอ่อพวก ผงถ่านพวกอะไรพวกนี้ครับเนี่ย ดำๆนะครับเนี่ย คราบสกปรกคราบอะไรที่อาจจะ ลอยมาตามน้ำท่วมในยุคที่น้ำท่วมนะครับแล้วก็มีคราบเศษไม้เศษอะไรบ้างนะครับติดมาดำๆนะฮะ ทีนี้เราจะดูในเนื้อหาเนี่ยอย่าง คราบสีน้ำตาลเนี่ยครับอันเนี้ยเกาะแข็งติดแน่นในองค์พระเลยนะครับ ใช้แปรงขัดก็ยังไม่ออกนะครับ อาจจะเป็นในเรื่องของคราบน้ำมันตังอิ้วกับ น้ำปูนนะครับกับปูนน้ำปูนจากไหนก็ปูนเปลือกหอยครับที่กลายเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับเนี่ย การตกผลึกเห็นไหมครับแคลไซต์ต่างๆเนี่ยชัดเจนเลยครับเนี่ย ก็เป็นแคลไซต์ขึ้นมานะครับ จากเกิดจาก ปูนนะครับแคลเซียมคาร์บอเนตปูนเปลือกหอยนั่นเองนะครับ เนี่ยเราจะเห็นว่าพระที่มีอายุนะครับอันนี้ในร่อง ลวดลายต่างๆนะครับขอบต่างๆก็จะมีการยุบย่น หดเหี่ยวแห้งนะครับก็ตามสูตรพระผงนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับการหดเหี่ยวนะครับ คราบน้ำตาลนี่ผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับ อ่าแล้วก็แห้งนะครับแข็ง ด้วยอายุนะครับแล้วก็กายภาพต่างๆครับที่อยู่ใน ในกุนะครับในเจดีย์นะครับเนี่ย แต่เราก็สามารถดูได้นะครับในเรื่องของเอ่อ กายภาพต่างๆเนี่ยภายนอกนะครับ เราจะเห็นคราบ คราบขี้กุแล้วกันนะครับ ที่ติดมาจากกุเนี่ยดำๆนะครับ อาจจะเป็นในเรื่อง ที่ช่วงน้ำท่วมนะครับ อย่างที่ผมได้เกริ่นไว้แล้วนะครับ เนี่ยมีคราบ เหมือนเอ่อพวกผงไม่ไหม้ผงถ่านผงอะไรพวกนี้ครับเนี่ย ก็จะติดขึ้นมานะครับ แล้วก็มีคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับ เนื้อหาต่างๆ ลองดูนะครับ ชมมันเพลินไปนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้จะบรรยายเนื้อหายังไง เพราะมองไม่เห็นเนื้อหาเลยครับ เนื่องจากคราบกุมันบังมิดนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ พระบางขุนพรหมเนี่ยจะไม่ค่อยได้แก่มวลสารเหมือน พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ แต่ถ้าอย่างเงี้ยเรามองสามารถ พิจารณาในเรื่องของแคนไซต์ได้นะครับ เนี่ยเกิดคราบแคนไซต์ขึ้นมาเห็นไหมครับเนี่ยเป็นเกล็ดๆเป็นเม็ด แล้วก็ก่อตัวกันหนาเป็นชั้นๆก็ เกิดเป็นสีขาวขึ้นนะครับ สวยงามนะครับ มีความเป็นธรรมชาตินะครับ บางจุดก็มองเห็นเหมือนเอ่อ ผงตะไบเงินตะไบทองเหมือนกัน ก็มีการหดเหี่ยวแห้งนะครับ หดเหี่ยวแห้งยุบแยกย่น เนื้อหาองค์พระนะครับ ก็จะเป็นเนื้อออกละเอียด นะครับ มีน้ำหนักเบา เนี่ยนะครับ เนี่ยมีการยุบหดเหี่ยวเห็นไหมครับเนี่ยแล้วก็คราบ น้ำมันตังอิ้วเนี่ยคราบกุอย่างเงี้ยที่ติดจากองค์พระจริงๆเนี่ยครับอย่างเงี้ย นะครับท่านจำไว้ดีครับลักษณะอย่างเงี้ย ไอ้ดำๆน่ะเศษ เศษผงเศษอะไรก็ลอยมาติด นะครับ สามารถปัดออกล้างออกได้นะครับ อ่าเนี่ยพวกคราบอย่างเงี้ยครับที่ติดองค์พระเนี่ยน้ำตาลน้ำตาลเข้มๆเนี่ยครับ พวกนี้จะล้างไม่ออกเลยนะครับ ถ้าออกก็เนื้อพระหลุดพอดี ดูไปเรื่อยๆครับ อ่ามาดูขอบข้างกันบ้างนะครับ ก็มีการ หดเหี่ยวแห้ง ยุบแยกย่น นะครับ แคนไซต์นะครับสีขาวๆนะแคนไซต์นะครับเกิดขึ้น นี่แคนไซต์จากปูนเปลือกหอยนะครับ เกิดเป็นผลึกชั้นๆขึ้นมาหนานะครับสีขาวๆ ต้องดูเป็นธรรมชาตินะครับมีมิตินะครับจะไม่เรียบเป็นปื้นเหมือนที่เขาทามานะครับแคนไซต์ปลอมนะครับจะทาเอา อันนี้ก็จะขึ้นนะครับ หนาบ้างบางบ้างนะครับสลับกันไป เอามาดูด้านหลังนะครับ ตามขอบก็มีรอยหนอนด้นนะครับเป็นธรรมชาติ ตามกาลเวลานะครับ อ่าอันนี้ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะครับ ดูธรรมชาตินะครับของเนื้อหา ส่วนใหญ่พระสมเด็จนะครับพระผงนี่จะดูกันที่ขอบ ด้านข้างจริงๆนะครับก็จะดูความเป็นธรรมชาติในการตัดขอบนะครับ การหดเหี่ยวแห้งยุบแยกย่นหรือแม้กระทั่งมองเห็นมวลสารได้นะครับ อย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้เราดูในเรื่องของคราบ คราบกุเลยเนี่ย ติดแห้งแก่งเลยนะครับเนี่ยน้ำตาลสีน้ำตาลพวกนี้นะครับ เกิดจากคราบน้ำมันทางอิ้ว แผ่นไซส์ ทีก็เห็นเม็ดแร่ไหมครับนะเลื่อมๆบางทีก็เห็นผงแร่เหมือนกันนะครับเป็นเม็ดอยู่ ก็มีให้เห็นประปรายครับ แคนไซต์ขึ้นทั่วองค์พระเลยนะครับเห็นไหมครับ ดำๆที่เราเห็นลางๆนั่นคือคราบหมึกนะครับหมึกจากตาปั๊มนะครับตายาง ซึมลงไปในเนื้อพระแล้วเห็นไหมครับเนี่ยแคนไซต์ขึ้นปกคลุมแล้วนะครับ เนี่ยเราเห็นเป็นธรรมชาติเลยแต่ถ้าของใหม่เนี่ย หมึกก็ยังลอยอยู่ด้านบนนะครับ นี่แคนไซต์เป็นธรรมชาติมากเห็นไหมครับ อ่าลองชมดูนะครับ นี่ความเป็นธรรมชาตินะครับยุบย่นแยกนะครับ หดเหี่ยวแห้ง ผิวพระจะแห้งหดเหี่ยวนะครับมียุบย่นแยกเป็นธรรมชาตินะครับมีมิติ อ่าผมจะซูมลงไปลึกเลยนะครับ เราจะเจาะดูมวลสารเอ่อ แคนไซต์นะครับ ดูปฏิกิริยาเห็นไหมครับเนี่ย ความเป็นธรรมชาติในหลุมลึกๆเลยนะครับเนี่ย เราจะเห็นในหลุมลึกเลยนะครับ นี่ เป็นเกล็ดเกล็ดเลยครับเนี่ยเป็นเกล็ดเลย นะครับ พอขึ้นเป็นชั้นหนาๆก็จะออกเป็นสีขาวนะครับ ก็เรียกผลึกอะลาโกไนต์ จากแคนไซต์ใสๆก็ ขึ้นมาเป็นชั้นหนาๆหนาๆหนาๆขึ้นก็จะเป็นสีขาวๆขึ้นนะครับขุ่นขึ้นนะครับ เนี่ยความเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ มีมิติ ในร่องลึกๆ ในร่องแตกร่องแยกเนี่ยมันจะเชื่อมต่อประสานกันนะครับ แคนไซต์เนี่ย มันก็จะต่อหาการเชื่อมกันนะครับ โดยธรรมชาติ นะครับ โดยธรรมชาติต้องบอกว่าเป็นธรรมชาติจริงๆนะครับ เนี่ยอย่างที่บอกแล้วประโยชน์ของกล้องพันเอ็กซ์ เราสามารถดูวิเคราะห์เนื้อหามวลสารต่างๆนะครับ ความเป็นธรรมชาติอย่างนี้ครับ จุดนี้ เห็นไหมครับเนี่ยแคนไซต์ก่อตัวกันเป็นมิติหนาบ้างบางบ้างแล้วในหลุมลึกๆเนี่ย เป็นเกล็ดๆเห็นไหมครับเนี่ย สามารถศึกษากายภาพได้เลยครับเนี่ย เห็นไหมครับ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดติดตามนะครับ Hirun Amulet สวัสดีครับ